ผมคิดไว้ว่าผมจะไปล่าไอ้
อ่าฮะ
ทอย และ เราก็จะโบยความผิดให้ไอ้โทมัส ดีไหม
ได้ ถือว่าเฟี้ยว
เออ โอเค โอเค
ครับผม
อ๋อโอเค เป็นไงบ้าง โอเคขึ้นปะ
อืม ดีครับ
อืม
แป้ครับเป็นไงบ้าง
ผมเหรอผมก็เหมือนเดิมปกติ ว่างไหมวันเนี้ย
อ่าบ้างเพิ่งฟื้นมาเลย
อ่า ผมว่าเราไปล่าคนกันดีกว่า
ถึงเที่ยงคืนดีกว่า เพราะว่าถ้าเราเล่นได้เลยเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีปัญหาแบบครั้งที่ผมลากเจเนซิสอ่ะ
เราไม่ต้องล่าสิผมคิดอะไรสนุกสนุกออกแล้วล่ะ
อือฮึ
ผมตอนนี้ผมรู้ว่ามีตัวละครเพิ่มมาเป็น ทอยกับโทมัสใช่ไหม ผมคิดไว้ว่าผมจะไปล่าไอ้
อ่าฮะ
ทอย และ เราก็จะโบยความผิดให้ไอ้โทมัส ดีไหม
ได้ ถือว่าเฟี้ยว
เออเพราะตอนนี้ขนมกับโทมัสกำลังสวีทวีวีกัน ก็ปล่อยเขาสวีทวีวีกันไป เราจะบอกว่าเราเป็นลูกน้องของไอ้โทมัสแล้วมาจัดการไอ้ทอย อย่าให้ทอยมายุ่งกับขนมอีก ถ้ามีอะไรอยากแก้แค้นก็ไปแก้แค้นที่ลูกพี่กูชื่อโทมัส
อืมถือว่าสนุก น่าโทรไป
ยิงปืนนัดเดียวได้นกถึง2ตัว
โอเคเลย
แต่ถ้าผมทำคนเดียวผมทำไม่ได้หรอก
นี่ไง <laughs> เดี๋ยวร่วมสนุกด้วย
ใช่ เอาไหม
เอาสิ
โอเค
ผมจะดู
ผมมีเบอร์ไอ้ทอยแล้ว และผมรู้ว่ามันต้องการของตีอาวุธประมาณหนึ่งอาจจะต้องการทองหรือสักอย่าง
นัดมันมาไหมล่ะ
ทีนี้เราก็จะล่อมันด้วยการที่เราจะขายของให้ในราคาถูก น่าจะต้องเป็นเคที่ต้องโทรไปเพราะมันจำเสียงผมได้
โอเค
มึงโอเคไหมเนี่ย
โอเคครับผมจะดูอื่นหน่อยนะ
เพิ่งตื่นเหรอ
ยังไม่ถึง10 นาทีเลย
โอเค งั้นก่อนอื่นไปเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า
ได้ครับ
อ่ะ อืม
หน้ากากไหม
ใช่มึงมีใช่ไหม
ไม่มีต้องไปซื้อ
มึงขับเลย
ตอนนี้มันอยู่กับขนมไหม
กูไม่รู้ว่ะ ต้อง ต้องให้ใครสักคนโทรไปแบบเหมือนแบบล่อจะขายของให้หรืออะไรสักอย่างเนี้ย
ใช่ ถ้าเป็นเบอร์ผมใช่ มันเอาไปบอกขนมอ่ะขนมไม่รู้ว่ามีเบอร์ผมหรือเปล่า
อ๋อเออใช่มันเป็นเบอร์โทรไปมันจะลำบากนี่หว่า
มันจะใช้เบอร์ผมไม่ได้ใช่ทีนี้เขาจะจับได้เลยว่า ผมร่วมมือกับแปะ
แล้วถ้าใช้เบอร์ผมล่ะ มันจะมีวิธีที่ผมจะรอดไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ มันต้องเป็นเบอร์คนอื่น
เบอร์คนอื่นเหรอ
ใช่
นั่นไงคนนั้นไง
ไหนอ่ะสิ สวัสดีครับ
ว่าไงครับ
ชื่ออะไรครับ
ซิมเพิลครับ
ซิมเพิลเหรอ
ครับ
อืมเปิ้ลช่วยอะไรพี่อย่างได้ไหม
และว่าไงครับ
เฮ้ย
รู้จักกันเหรอ
ฮัลโหลบี บีหนึ่งคนนี้แหละ
ฮะ
อืม
ไม่ได้จะทำร้ายไม่ได้จะทำร้าย
อะไรครับ
ใช่ไม่ได้ทำร้าย
เดี๋ยวให้บีหนึ่งเป็นคนเล่าครับ
อ่าว่ามาครับ
คือว่า ผมได้รับคำสั่งมาจากลูกพี่ผมคนนึง ชื่อว่าโทมัส คือถ้าผมทำงานนี้ไม่ได้เขาไล่ผมออกแน่ แต่ถ้าเขาไล่ผมออกผมไม่มีงานแน่ๆผมเลยต้องให้คุณช่วย
งานอะไรครับ
คือว่ามีผู้ชายคนนึงนะเขาไปแย่งแฟนลูกพี่ผมมาสิ
คนนั้นชื่ออะไรครับ
คนนั้นเขาชื่อทอยอะ แล้วลูกพี่ให้เบอร์ผมมา แต่ ผมไม่รู้จะทำยังไงผมเลยอยากให้คุณ ช่วยโทรหาคนชื่อทอยหน่อยได้ไหม
โทรแล้วไปบอกเขาว่าอะไรอ่ะ
บอกว่ามีของมาขายให้ มีทองมาขายให้
แล้วไงต่อครับ
แล้วก็ถามว่าเขาอยู่ไหนหรืออะไรก็แล้วแต่หรือนัดเจอก็ได้
อ่าเดี๋ยวผมลองโทรให้ก็ได้
ครับขอบคุณครับ
อ่าขอเบอร์หนะครับ
090430
อ่าสักครู่นะครับ
ครับ
0940
090430
090403เอ๊ะอะไรนะครับขออีกรอบ
090430
090430เขาไม่รับอ่ะ
เหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเบอร์ถูกปะวะ
ผมโทรไปไม่รับอ่ะ
090430นะ
อ่ะฮะ
ไม่รับไม่อยู่เหรอ
ผมไม่รู้เหมือนกันแหละผมโทรอยู่แหละเดี๋ยวผมลองโทรอีกรอบ
อืม
090430
ไว้ๆหน่อยนะผมขโมยรถเข้ามานะรถใครก็ไม่ได้จอดอยู่เผื่อเดี๋ยวเขาตามมา
คันเนี้ยนะ
เสียวๆอยู่เหมือนกันนะ
นั่น เนี่ยไม่รับอะครับ
ว้ายายตัง โทมัสฆ่าผมแน่ๆ โทมัสไม่เอาผมไว้แน่
นั่นสู้ๆครับผมโทรให้แล้วอะเขาไม่รับอะ
ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
ครับแล้วนี่จะไปไหนกันต่อครับ
ครับ ผมคงต้องหาให้คนช่วยอะผมไม่รู้จะทำไงอะไม่อยากตกงานอะ
คือขอให้ทำอะไรอะจัดการหรืออะไรอะครับ
ใช่เขาให้ไปหาคนนั้นแล้วก็คุยให้หน่อยอะแบบอย่ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ย
สู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้
ครับ
ครับเดี๋ยวผมขอ
ครับขอบคุณครับ
เหม่อแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับไว้เจอกันครับ
ครับ
มันไม่อยู่แล้วเหรอ นี่เราจะติดต่อมันได้ไง
ไม่รู้ว่ะ กูก็ไม่ค่อยเห็นมันหรอกหรือมันอาจจะไม่ค่อยอยู่ก็ได้
ลองซูมดูไหมเผื่อเจอถ้าไม่เจอก็ตามหาขนมหวาน
แป๊บนึงอะ
ว่าไง
ที่รักอยู่ไหน
อะไรอยู่โรงพยาบาล
เอ้าเป็นไรอะ
ถกคดีเรื่องเมียคุณท้องอยู่ไง ตัวปัญหา มากล่าวหาว่าเป็นฆาตกรเหรอ
ฮะ ผมไม่ได้พูดเลยสักคำนะ แล้ว
คุณจะไม่พูดถ้าคุณไม่พูดแล้วเรื่องมันจะมาถึงหัวได้ยังไง
เอ้าแล้วเขามีหลักฐานอะไรเหรอถึงไปว่าคุณอย่างนั้นนะ
อ้าวแล้วคุณมีหลักฐานอะไรเหรอ คุณถึงพูดออกมา
ผมไม่ได้พูดนี่ว่าคุณเป็นคนทำ ผมพูดเหรอ
งั้นก็มาคุยกันที่โรงพยาบาลแล้วกันนะคะ
ผมอยู่เกาะ น่าจะนานหน่อย
แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้กล่าวหาแล้วทำไมต้องเรียกให้ไอไปคุยด้วยล่ะ แล้วทำไมต้องเรียกให้ โทมัสไปคุยกับ พี่โอยะด้วยล่ะ
ไม่รู้ ตอนนั้นโทมัสคุยเอ้ยโอยะคุย
เพื่อนคุณพูดมาแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้พูดแล้วเรื่องมันจะมาได้ยังไง
อ่ะก็แค่สงสัยมั้ง แต่ว่าสงสัยดังอะ
คุณ พี่ไทยนี่เขาบอกไอแล้ว
ว่า
เป็นว่าไอกำลังสืบหาอยู่ ว่าไอไม่ใช่คนทำและอีกอย่างหนึ่งนะ
อืม
ถ้าอยากรู้ความจริงอะว่าท้อง ลูก หรือท้อง ลม ก็มาที่โรงพยาบาล
ฮะ เอออยู่เกาะเดี๋ยวรีบไป
คุณจะอยู่ที่ไหนมันไม่เกี่ยวกับไออยู่แล้ว
เอ้าก็เผื่ออยากรู้ว่าอยู่ไหนอยู่เกาะ แค่นี้นะ ไม่ได้อยู่กับขนมแน่
อืม
โอเคขนมอยู่โรงพยาบาลแล้วไปเถียงที่อะไรกันไม่รู้วะ นี่เรื่องอะไรวะเนี่ย เออ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างวะเนี่ย โอ้โหสูงเลย
ฮัลโหล
โอยะ
ว่าไง
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เกิดอะไรวะ
เอ้า
กูไม่รู้เรื่อง
เห็นขนมหวานบอกว่าคุยเรื่องคดีอะไรอยู่ที่โรงพยาบาลอะไรสักอย่าง
กูไม่รู้เรื่องเลยกูมาอู่เลยเนี่ยเพิ่งมา
เอ้า เขาหลอกกูเหรอเนี่ย
บอกอะไรวะกูไม่รู้อันนี้กูไม่รู้จริงๆกูเข้ามากูก็มาอู่เลยเนี่ย
เอ้า แล้วมึงอยู่กับใครบ้าง
อยู่กับดอกหญ้าสองคนนะ
เหรอ
คือมีเรื่องที่โรงพยาบาลใช่ไหมตอนนี้
เห็นขนมบอกว่าอย่างนั้นนะ
อืม
เออโอยะ
ว่าไง
ไม่ดีกว่า ไม่มีอะไรละ ไม่เป็นไรเพื่อน กูรบกวนมึงมามากพอแล้ว
โอเค ถ้าอยากมีอะไรก็โทรมาแล้วกันถ้ามีปัญหาอะไรโอเค
สวีทเถอะเพื่อน โอเค โอเค อ่ะ ไอเค ตอนนี้ลลิตอยู่ไหน รู้ไหม
อยู่หน้าโรงพยาบาล
กูว่ามีปัญหาใหญ่แล้วล่ะ
ทำไมอะ
ขนมหวานน่าจะอยู่ลลิตตอนเนี้ย
ไม่อยู่ไม่อยู่
อ้าว
ผมเช็คแล้ว
อ้าว เขาหลอกกูเหรอเนี่ย อ้าวกูหลอกเขา แต่เขาหลอกกูกลับเหรอ
ฮัลโหลเธอ
เหี้ยอะไรเนี่ย
อือฮึ ไม่ต้อง ใช่ไม่อยากยุ่งเราก็คือไม่ต้องเล่นตามเขาไม่ต้องเดินตามคือเขาอยากทำอะไรปล่อยเขาเลยแต่เราแค่ไม่เอาตัวเราไปเกี่ยวข้อง
แสดงว่าอยู่ด้วยกันแล้วล่ะ โอเค ไม่ต้องคุยแล้ว
ก็ปล่อยเขาเลยนี่ไงเขาให้เราเดินตามเข้าเกมไงแต่เราไม่ต้องเดินไงตอนนี้พี่อยู่เกาะมาทำของให้หนูอะ
นี่ทุกคนจะบอกว่าอยู่เกาะอย่างเดียวไม่ได้นะไอ้เหี้ย
ใช่ไม่ต้องไปคุยแต่ถ้าหนูไปคุยปั๊บเท่ากับหนูเข้าไป
เอะอะเหี้ยโยนเกาะหมดเลย
อะไรอ๋อผมบอกว่าไม่ต้องไปคุยแล้วอะ
โอเค
พอ
ไอเคมึงลองทวิตปลอมทวิตแล้วก็ ขายทองในราคาถูกๆได้ไหม
แป๊บนึงมันหัวสีอะไร
สีฟ้ามั้งม่วงๆมั้ง สีฟ้าม่วงๆอ่ะ ผมเหมือนมึงอ่ะ
น่าจะเจอนะ นี่ เออมันมีอาวุธหรือเปล่ามันมีแบบลักษณะมันอะคือผมไม่รู้จักมันอะ
นั่นเหรอ ไม่ใช่มันใส่เสื้อยีนเว้ยไม่ใช่ตัวนั้น
ใช่ไหม
มันใส่เสื้อยีนเว้ย ไม่ใช่ตัวนั้น
ค่ะ
ว่าไง
ก็คุณโทรมา
เอ้าโทรอะไรไม่ได้โทร
โทร
ไม่ได้โทร อะไรเนี่ย มีอะไรมากปะ ไอ้เชี่ยมังกรแม่งขยันที่จริงเลยนะมังกรเนี่ย สุดยอดเลย ไม่อยู่อ่ะไปที่อื่นมั้งโอเค กูว่ามันหาไม่เจอหรอกว่ะมันต้องทวิตหาเว้ยเค
ทวิตว่าอะไรเดียว
คือกูรู้ว่ามันรับทองอยู่ เพราะล่าสุดที่เห็นนะคือมันทวิตรับทอง มึงก็ลองทวิต โพสต์ขายทองแบบถูกๆเลย แล้วเผื่อมีแบบมีข้อความหรือมีเบอร์ที่ใช่เลยอะโทรมานั่นแหละ ให้ดักทุบมัน กูเพิ่งเคยเห็นตรงนี้นะเนี่ยโคตรสูง ต่อไปตายหาแน่
มันคือเบอร์ไหนอะ ประเด็นอะ
090430
ก็ผมทวิตไปปึ๊บ
มึงปลอมทวิตด้วย
ปลอมแล้ว
เออ แล้วก็ ให้เบอร์มึงไว้แต่ว่า ถ้ามันติดต่อมาใช่ไหมมึงก็พยายามถามว่ามันอยู่ไหนหรือว่าจะเจอกันที่ไหนอะไรเงี้ย แล้วมึงก็ค่อยทำมาเป็น โทรหามันอีกทีว่าขอโทษทีที่ผมมาช้าอะไรทำนองเนี้ย น่าจะได้อยู่อะ